สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อเข้ามาใหม่อีกแล้วนะคะ ชุดนี้เป็น SUV ก้านยกนะคะ หยอดแดงขอบ 18 กว้าง 9 นะคะ ออฟ 0 ชุดนี้มาพร้อมยาง Nitto 265 60 18 นะคะ เป็นยาง Nitto ปี 18 นะคะ นี่ดอกยางหนาๆพร้อมใช้งานนะคะ นี่ดอกยางหนาๆพร้อมใช้งานเลยค่ะ ล้อเดิมๆสวยๆนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เดิมๆสวยๆเลย ชุดนี้ราคา 15900 บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยเลยค่ะ สามารถนำล้อเก่าของลูกค้านะคะ มาแลกเทิร์นที่ร้านได้เลยค่ะ ใส่กระบะ 6 รูตัวสูงได้ทุกรุ่นเลย ยกเว้นนาวาร่านะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สามารถแอดไลน์ ID 0993544468 นะคะ เบอร์นี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ